คุณผู้ชมครับ โพสต์เฟซบุ๊กของนายอุมเรียไตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจย ชื่อแม่งอ่านยากชิบหาย มันออกมาโวยแบบใหญ่โตครับว่า ทหารไทยรุกล้ำเข้ามาในหมู่บ้านจกเจยเปรยจันทร์ แถมมันยังพูดแบบหน้าตาเฉยนะว่า ทหารเขมรยังอดทน อดกลั้น ไม่อยากให้สถานการณ์บานปลาย โอ้โห คุณผู้ชมครับ ฟังแล้วแม่งกูขำไม่ออกเลยนะ มันพูดเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อ ทั้งที่คนของมันนั่นแหละ ที่เข้ามาปลูกบ้านอยู่บนแผ่นดินของเราเป็น 40 กว่าปี มึงลองคิดดูดีๆเถอะ ถ้าไทยรุกจริง ๆ แล้วพวกมึงมาอยู่ในป่าชายแดนเราทำไมวะ ใครมันขุดดินสร้างบ้าน ปักเสาไฟ วางระบบน้ำบนฝั่งไทยก่อน ใครมันเอาป้ายหมู่บ้านเขมรมาตั้งบนที่ที่คนไทยปลูกข้าวมานานเกือบครึ่งศตวรรษ ผมจะพูดกันตรงๆเลยนะ นี่ไม่ใช่การรุกล้ำของไทยหรอก แต่มันคือการทวงคืนเว้ย ที่พวกมึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้มานานเกินไปแล้ว มันไม่ได้โพสต์เล่นๆหรอกคุณผู้ชมครับ แต่นี่มันคือโพสต์เชิงยุทธศาสตร์ล้วนๆ นี่มันคือสร้างภาพให้ประชาชนเขมรเชื่อครับว่าไทยเป็นผู้รุกราน พอข่าวหลุดออกไป แม่งก็เอาไปปั่นในสื่อของตัวเอง ว่าไทยไม่เคารพ MOU นู่นนี่นั่น แต่เอาเข้าจริง ๆ มันคือการโยนขี้ล่วงหน้าชัดๆ เพื่อวันไหนไทยเดินหน้าจับจริง พวกมันจะได้แถมว่าเห็นไหมไทยเริ่มก่อน นี่แหละเกมจิตวิทยาแบบเขมรแท้ๆ พูดตรงๆเลยนะครับ พวกมันแม่งเล่นบทพระเอกจำแลง อยู่ดีๆ ก็ร้องห่มร้องไห้กลาง Facebook บอกถูกล้ำ ถูกข่มเหง แต่พวกมึงไม่เคยพูดว่าตัวเองนั่นแหละ ที่เข้ามาตั้งรกรากบนที่ของคนไทย แถมยังลากรถไถเข้าไปขุดพืชผลชาวบ้านของเราอีก มึงนี่นะ เล่นบทนี้ซ้ำๆมาไม่รู้กี่รอบแล้ว ทุกครั้งที่ไทยจะเคลียร์ แม่งก็รีบร้อง UN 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 เป็นแม่มึงเหรอ คืองี้ มันบอกครับว่าทหารกัมพูชาอดทนอดกลั้นมานานมากแล้ว เออ ก็เพราะยังไม่ถึงเวลาสั่งจากเบื้องบนไงครับ มึงอย่าแอบเป็นคนดีเลยเถอะ เพราะคนที่อดทนจริง ๆ ก็คือคนไทยในบ้านหนองจาน ที่ต้องอยู่ร่วมชายแดนกับเพื่อนบ้านขี้แถแบบพวกมึงมาหลายสิบปีแล้ว คุณผู้ชมครับ งานนี้ไม่ใช่คนไทยพูดนะครับ แต่เป็นคนกัมพูชาเอง เพราะพรพันนาที่เป็นนักเคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล ได้ออกมาจวกแรงกลางเฟซบุ๊กครับว่าทำไมทหารกัมพูชายังนิ่งเฉย เห็นคนไทยขยับเคลื่อนกำลังเข้ามา ก็ดูเฉยเหมือนยืนรอใบสั่งจากเบื้องบน พรพูดชัดเลยนะครับ นี่มันคือปฏิบัติการทำลายล้างครั้งที่สองแล้ว แต่ทหารของกูยังทำหน้าเหม่อยืนถือปืนถ่ายรูป เหมือนไปออกทัศนศึกษา ไอ้ส้นตีน นี่แหละครับ ภาพสะท้อนของรัฐที่กลัวผู้นำตัวเองมากกว่ากลัวศัตรู เพราะในระบบของฮุนเซน ทหารไม่ได้มีไว้รบ แต่มันมีไว้คุมประชาชน กับเฝ้าเก้าอี้ผู้นำเท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับ พอถึงเวลาจริงที่ควรจะปกป้องประชาชน แม่งกลับยืนเฉย เหมือนกำลังรอถ่ายรูปลง TikTok แล้วติดแฮชแท็กเราไม่กล้ายิง เพราะยังไม่ได้อนุญาต มึงจะปกป้องประเทศ หรือจะปกป้องเก้าอี้ของแม่มึงวะ พูดตรงๆเลยนะครับ พรพรรณานี่แม่งพูดแทนใจคนทั้งประเทศแล้ว เพราะในขณะที่ฮุนเซนเอาแต่สร้างภาพดีๆบนเวทีโลก คนของมันเองกลับอยู่ในพื้นที่ที่โดนไทยรุก หรือพูดให้ถูกคือพื้นที่ที่พวกมันบุกรุกมาก่อน แล้วกำลังโดนไล่กลับบ้านเนี่ย แต่แทนที่จะออกมาเจรจาเป็นทางการ ฮุนเซนแม่งส่งพวกโฆษกเฟซบุ๊กกับโพสต์จิตอาสาแห่งชาติมาสร้างภาพแทน แล้วถ้ามึงจะปกป้องประเทศจริงๆ มึงต้องลงสนาม ไม่ใช่ลงสเตตัสแบบนี้นะครับ กูบอกตรงๆเลยนะ ไอ้ประเทศที่ผู้นำแม่งกลัวเก้าอี้หาย มากกว่ากลัวดินแดนหาย แม่งไม่ใช่ประเทศ แต่มันคือโรงละครสัตว์ ที่คนดูคือประชาชน แต่คนแสดงมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือไอ้ส้นตีนฮุนเซน
คุณผู้ชมครับ หลังโดนพรพรรณาด่าแหลกกลางเฟซบุ๊กว่า ยืนดูเฉยๆ เหมือนทหารยามเฝ้าตู้โทรศัพท์ ตอนนี้ดูเหมือนฮุนเซนจะเริ่มคันไม้คันมือแล้วนะครับ เพราะมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเคลื่อนกำลังเข้าสู่แนวชายแดนหนองจานแบบเงียบๆ พร้อมประชุมแบบลับๆ ระดับสูง และก็กำชับครับว่าถ้าไทยไล่ชาวบ้านเขมรออกให้พร้อมปะทะทันที พูดง่ายๆก็คือ มึงเริ่มโชว์ของละ แต่ยังไม่กล้าลั่นกระสุนนัดแรก คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่การเตรียมรบจริงๆหรอกครับ แต่มันคือสงครามโชว์ภาพ ฮุนเซนต้องรีบขยับเพราะโดนด่าจากคนของตัวเอง ถูกตะโกนว่าอ่อน ไม่กล้า ขายชาติ เลยต้องจัดฉากเรียกทหารเข้าที่ เพื่อให้ประชาชนเห็นว่า เฮ้ย รัฐบาลเราพร้อมรบ แต่จริง ๆ แล้วมันคือโชว์สแตนด์อิน แต่ในความเป็นจริงคือไร คืองี้ครับ พวกมึงแม่งรู้กันทั้งโลกแล้วว่า ถ้ามันยิงนัดเดียว มึงจะได้เห็น F-16 ฝั่งไทยจะลงมาทักทายพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกว่าเพลงชาติกัมพูชาอีก มันเลยทำได้แค่โชว์กองร้อยให้สื่อถ่ายรูป แล้วกลับเข้าบังเกอร์แบบเดิม คุณผู้ชมครับ ฮุนเซนแม่งเก่งเรื่องการเมือง เหมือนครูละครที่ร้องไห้บนเวที แต่เรื่องทหารอ่อนยังกะน้ำสาวข้าว ตอนประกาศเคลื่อนพลก็ทำท่าทางเท่ แต่ไม่กล้าออกคำสั่งรบ เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าถ้าปะทะจริง สนามจะไม่เหลือให้มึงปลูกข้าวอีกต่อไป ผมจะพูดกันชัดๆนะครับ กัมพูชากำลังเล่นบทคนกล้าในเฟรมกล้อง แต่พอปิดไฟปุ๊บ แม่งก็ถอยเหมือนเดิม นี่กูจะสงสารหรือจะขำดีวะ คุณผู้ชมครับ มึงอย่าทำตัวเหมือนหมาเห่าอยู่ในรั้วนะไอ้ฮุนเซน เห่าเสียงดังแต่ไม่กล้าออกมานอกบ้าน จะขู่ไทยทันที เอาให้จริงสิ ไม่ใช่พูดแล้วกลับไปนั่งฟังเพลง อดทนไว้ก่อน น่าขำวะ มึงประชุมทหารเหรอ ประชุมเพื่ออะไร เพื่อให้คนตัวเองคิดว่าถ้าปะทะจริงจะหนีทางไหนดีใช่ไหม หรือจะโพสต์ภาพกองทัพ แล้วใส่แคปชั่นว่าเราพร้อมปกป้องอธิปไตย ทั้งที่ทหารยังไม่ได้เบิกน้ำมันจากคลังเลยด้วยซ้ำ กูขำ คุณผู้ชมครับ เกมนี้มันไม่ใช่เรื่องโชว์ความเก่งนะ แต่มันคือเกมใครจะหน้าแตกก่อน ฮุนเซนอยากโชว์ว่าตัวเองยังแกร่ง แต่ลืมไปครับว่าคนดูคือคนทั้งโลก โลกมีดาวเทียม มีโดรน มีสื่อออนไลน์ มันโกหกประชาชนไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเว้ย คุณผู้ชมครับ เพราะตอนนี้คนเห็นหมดแล้วครับว่า ทหารกัมพูชากำลังเล่นสงครามภาคละคร ส่วนไทยกำลังตั้งสงครามจริงที่พร้อมตอบโต้ทันทีถ้าจำเป็น และนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ฮุนเซนถึงได้แค่โชว์ ไม่ได้ลงมือจริง ๆ สรุปง่ายๆนะครับคุณผู้ชม ถ้าจะอยากขู่จริงก็ข่มจริงสิเว้ย ไม่ใช่ทำเป็นเท่แล้วไปโพสต์สเตตัสให้โลกหัวเราะเอา มึงจำไว้นะ เมื่อไหร่ที่ความจริงมันโผล่ออกมาแสดงตัว ภาพลวงตาที่มึงสร้างขึ้นทั้งหมด แม่งก็แตกกระจายทันทีครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากฝั่งฮุนเซนขยับทัพโชว์กล้าม ไทยเราก็ไม่รอช้า ฝั่งเราประกาศชัดเลยครับว่า พื้นที่หนองจานคืออธิปไตยของไทย 100% และถ้ามีใครจะเป็นใครก็เถอะ เดินข้ามเส้นเข้ามา เมื่อไหร่จับทันที ไม่มีละเว้น ไม่มีคำว่าเกรงใจเพื่อนบ้าน คือพูดง่ายๆนะครับ ครั้งนี้ไทยไม่ได้มาขอคืนนะ แต่เรากำลังเอาคืนไอ้ส้นตีน คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่เกมเล็กๆแล้วครับ แต่มันคือเกมวัดใจของรัฐบาลอนุทินโดยตรงเลย เพราะถ้ารัฐบาลนี้ไม่กล้าจัดการกับพวกที่บุกรุกแผ่นดินไทยมาเกือบ 50 ปี ไทยเราก็จะดูเหมือนประเทศที่มีกฎหมายไว้ขู่คนไทย แต่กลับไม่กล้าใช้กับต่างชาติ แม่งขำไม่ออกจริงๆว่ะ แล้วถ้าอนุทินสั่งเดินหน้า อันนี้คือหมากที่พร้อมพิสูจน์ตัวตนของผู้นำจริง ๆ มันไม่ใช่รบเพื่อพื้นที่เล็กๆนะ แต่มันคือศักดิ์ศรีของคนทั้งประเทศ ว่าไทยเรานั้นจะยอมให้ใครมานั่งบนหลังคาบ้านเราหรือไม่ คุณผู้ชมครับ ผมพูดตรงๆเลยนะฮะ เรามีเครื่องมือครบ ทั้งกฎหมาย ทั้งทหาร ทั้งหลักฐานในแผนที่ แต่ที่ผ่านมานี่แม่ง เราลังเลเหมือนเด็กกลัวโดนพ่อด่า แม่งจะจับก็ไม่จับ จะไล่ก็ไม่ไล่ จะฟ้องก็ไม่ฟ้อง ทำเหมือนประเทศนี้ไม่มีกฎหมาย แล้วที่หนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คืองี้ครับ ทุกครั้งที่เขมรทำผิด พวกเรายังต้องออกมาอธิบาย ไอ้เหี้ย นี่มึงเป็นเจ้าของบ้าน มึงยังต้องอธิบายให้โจรฟังอีกเหรอว่ามึงเข้ามาผิดทาง คุณผู้ชมครับ ผู้นำไทยต้องเลิกนิสัยพูดดีไว้ก่อนได้แล้วครับ นี่มันไม่ใช่เวทีประกวดมิสยูนิเวิร์ส แต่นี่มันคือชายแดน และถ้าคุณยังเอาแต่กลัวว่าเดี๋ยวต่างชาติจะด่า งั้นไม่ต้องมีทหาร ไม่ต้องมี MOU ไม่ต้องมีแนวรั้วเหล็กหรอก มึงเปิดประตูให้มันมาตั้งตลาดเลยไหม จะได้จบๆ ไอ้ห่า คุณผู้ชมครับ กูบอกเลยนะ คนไทยไม่ได้อยากเห็นรัฐบาลใจร้าย แต่แม่งอยากเห็นรัฐบาลใจถึงต่างหาก ไทยเรามี F-16 มีกริปเป้น มีปืนใหญ่ มีกองพลลาดตระเวนที่เก่งโคตรๆ แล้วเราก็ยังมีผู้นำกากๆ มัวแต่กลัวคอมเมนต์ใน Facebook มากกว่ากลัวเขมรล้ำแดนอีก นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ของเล่นทุกอย่างที่เรามี แม่งก็แค่เศษเหล็กไร้ค่าครับ คุณจำไว้นะครับ อธิปไตยไม่ได้ปกป้องด้วยคำพูด แต่มันต้องปกป้องด้วยใจและกระสุนจริงเท่านั้น ถ้ารัฐบาลนี้อยากได้เครดิต อยากได้ความเคารพจากประชาชน ก็อย่าพูดแต่คำสวยหรู แต่ทำให้เห็นเป็นรูปธรรม ออกคำสั่งให้ชัด จับจริง ไล่จริง ฟ้องจริง ไม่ใช่แค่โพสต์ว่าเราพร้อม แล้วแม่งก็ไปนับสต็อกน้ำมันในคลังครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไม่ใช่แค่ทหารปะทะทหารแล้วนะครับ มันกลายเป็นศึกของผู้นำสองคนแบบตัวต่อตัวเลยนะ ฝั่งหนึ่งคืออนุทินที่ต้องพิสูจน์ให้คนเห็นครับว่า เขาเป็นนายกของชาติจริง ไม่ใช่เก่งแต่ปาก ส่วนอีกฝั่งก็คือฮุนเซน ที่ถูกประชาชนด่าจนหลังพิงฝา และถ้าถอยตอนนี้แม่งจบเลยครับ ตอนนี้ทั้งสองเหมือนโดนบีบให้ต้องเดินหมากแรง เพราะถ้าอนุทินไม่ทวงอธิปไตยคืน เสียงในประเทศก็จะระเบิดอย่างแน่นอน คนไทยจะถามเขาว่า นี่มึงเป็นนายกหรือเป็นผู้ใหญ่บ้าน ที่ยอมให้เขมรยึดที่วะ แต่ถ้าฮุนเซนไม่ปกป้องคนของตัวเองในหนองจาน คนเขมรก็จะมองว่า ผู้นำตัวเองหมดเขี้ยว หมดพลังจะสู้แล้ว พูดง่ายๆครับ นี่มันคือสงครามศักดิ์ศรีของผู้นำ ใครถอยก่อน คนนั้นแม่งตายทางการเมืองอย่างแน่นอน คุณผู้ชมครับ อนุทินตอนนี้อยู่ในจุดที่ทำไม่ได้เท่ากับตก ทำแรงไปก็โดนด่า แต่ถ้ามึงยังกลัวจนไม่กล้าเดินหมากเลย สุดท้ายแม่งจะกลายเป็นนายกที่อยู่ในตำแหน่ง แต่ไม่มีที่ยืนในหัวใจของคนไทยครับ ส่วนไอ้ส้นตีนฮุนเซน แม่งพูดแต่คำว่าอดทน อดกลั้น เหมือนหลวงพี่รอมตกทายกพูดพล่ามก่อนจะได้เทศน์ แต่ในพื้นที่ชายแดนประชาชนแม่งหิว คนต้องหนีไปทำงานในค่ายสแกมข้างนอก แล้วมึงยังจะมาพูดเรื่องศักดิ์ศรีของชาติอีกเหรอ คุณผู้ชมครับ ผู้นำสองคนนี้ตอนนี้ก็เหมือนกันตรงที่ กลัวเสียหน้ามากกว่าเสียแผ่นดิน ฝั่งไทย กลัวโดนต่างชาติว่า ฝั่งเขมรก็กลัวโดนประชาชนด่า สุดท้าย คนที่อยู่ตรงกลางคือชาวบ้านหนองจาน ที่ต้องมานั่งฟังเสียงปืนแทนเสียงไก่ขันตอนเช้า ฟังแล้วขำไม่ออกเลยครับคุณผู้ชม ทุกท่านครับ ผมพูดตรงๆนะ ถ้ามึงเป็นผู้นำแต่ไม่กล้าปกป้องประชาชน มึงก็ไม่สมควรนั่งเก้าอี้นั้นตั้งแต่แรกแล้ว ฮุนเซนตอนนี้ไม่ต่างจากนักแสดงตกยุค ที่ยังพยายามโชว์ว่าตัวเองแกร่ง ทั้งที่คนดูในประเทศเริ่มเปลี่ยนช่องไปดูคลิปพรพรรณนา ส่วนอนุทิน อย่าคิดว่าคนไทยไม่เห็น ตอนนี้ทั้งประเทศกำลังจับตาดูว่ามึงจะเป็นผู้นำแห่งการยืนหยัด หรือผู้นำแห่งการลังเล ตอนนี้แม่งไม่มีทางถอยแล้วครับ ทั้งสองฝั่งกำลังเล่นเกมวัดใจที่เดิมพันไม่ใช่แค่ที่ดิน แต่คือศรัทธาและเก้าอี้ของตัวเอง ถ้าเกมนี้อนุทินกล้าทุบโต๊ะแล้วเดินหน้าเก็บที่คืนพื้นที่จริง ๆ คนไทยจะจดจำชื่อเขาไปอีก 10 ปี 100 ปี แต่ถ้าแม่งยังยึกยัก ยืดเยื้อ มึงฟังนะ มึงไม่ต้องรอให้ฝ่ายค้านมาล้มมึง ประชาชนแม่งถล่มให้เอง คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่แค่วิกฤตชายแดนธรรมดา แต่เป็นการสอบถามหัวใจของผู้นำว่าจะกล้าหรือจะกล่อม และปากกับการกระทำมันต่างกันนะครับ ถ้าผู้นำยังเลือกคำสวย กอดเก้าอี้ไว้แน่น แต่ไม่กล้าปกป้องคนของตัวเอง วันหนึ่งคนทั้งประเทศแม่งจะลุกขึ้นบอกว่า พอแล้ว และนั่นแหละคือความพินาศทางการเมืองที่แท้จริง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้แม่งมีบางพวกชอบพูดนะ ว่าอย่าทำแรง เดี๋ยว UN จะฟ้อง เดี๋ยวโลกจะด่า แต่กูถามหน่อยเถอะ UN แม่งเคยมาช่วยกูตอนเขมรขุดร่องรุกดินแดนเราไหมละ มันเคยมาช่วยตอนคนไทยโดนไล่ยิงไหม แม่งไม่เคยเลยครับ คุณผู้ชมครับ ระบบ MOU 43 44 RBC JBC ที่พวกนักการทูตชอบแนะนำกันนั่น มันไม่ใช่เครื่องมือแก้ปัญหาหรอกครับ แต่มันคือโซ่ที่ล่ามไทยไว้กับเวทีเจรจา เพื่อให้เราทำอะไรไม่ได้เกินกรอบมารยาทระหว่างประเทศ แต่ในความเป็นจริงก็คือ พวกมันใช้กรอบนี้แหละปกป้องตัวเองจากการโดนจับ มันเข้ามาปลูกบ้านในแดนไทย พอเราจะจับก็อ้างว่า เดี๋ยวเอาเข้าประชุม JBC แม่งพวกมึงเล่นเกมแบบนี้มาเกือบครึ่งศตวรรษแล้วโว้ย คุณผู้ชมครับ ถ้ามึงยังกลัวว่า UN จะฟ้อง งั้นผมขอถามกลับหน่อยครับว่า ตอนพวกมันรุกล้ำดินแดนเรามา 46 ปี มีใครไปฟ้อง UN ให้ไทยบ้างวะ ไม่มี ไม่มีโว้ย แล้วเราจะต้องไปกลัวอะไรกับคนที่ไม่เคยยื่นมือมาช่วยเลยล่ะ จริงไหม คอมเมนต์มาสิ คุณผู้ชมครับ ประเทศไทยแม่งไม่ได้เป็นเด็กในห้องสอบนะ ที่ต้องขออนุญาตครูฝรั่งก่อนจะพูด เราเป็นเจ้าของบ้าน ที่มีสิทธิ์เต็มร้อยที่จะไล่ หรือไม่ไล่ไอ้คนบุกรุกออกจากสวนหลังบ้าน ผมจะพูดภาษาชาวบ้านเลยนะครับ UN มันเป็นแค่ชมรมพูดเยอะ แต่ไม่เคยลงมือทำเหี้ยอะไรแบบจริงจังเลย เวลามีคนโดนฆ่าในกาซา มันยังออกมาได้แค่ขอความร่วมมือให้หยุดยิง แล้วมึงคิดว่ามันจะมาช่วยไทยตอนโดนเขมรล้ำแดน โคตรไม่มีทาง แล้วกูก็เบื่อไอ้พวกนักวิชาการหัวเก่ากึก ที่ชอบพูดคำว่าต้องใช้การทูตแก้ แก้แม่มึงเหรอ คุณผู้ชมครับ มึงใช้การทูตมา 40 ปีแล้วได้อะไร ได้โดนยึดบ้าน ได้ป้ายหมู่บ้านเขมรมาตั้งกลางดินแดนของเรา ได้คนไทยโดนขับไล่ ไอ้ห่า นี่มันไม่ใช่การทูตแล้ว แต่มันคือการยอม คุณผู้ชมครับ ถ้ามึงยังเชื่อว่าคำพูดจะทำให้เขมรถอย กูอยากให้มึงเดินไปที่ชายแดนนะ แล้วลองพูดใส่หน้าทหารที่ถือปืนอยู่ตรงนั้นดูหน่อย คือมึงจะยืนเฉยแล้วหวังให้มันถอยจริงเหรอ UN ไม่ใช่พ่อมึงนะ MOU ก็ไม่ใช่คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของแม่มึงเช่นกัน และความสุภาพ แม่งไม่เคยทำให้ใครคืนที่ให้เราเลย คนไทยแม่งอ่อนโยนเกินไปครับ กับคนที่ไม่เคยให้เกียรติเราเลย ถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นยืนบ้าง เราจะปกป้องประเทศทั้งที อย่าปกป้องด้วยไม้จากปาก แต่จงปกป้องด้วยความกล้า และปืนที่อยู่ในมือครับ
คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวนะครับ แต่มันคือภาพจริงของแผ่นดินเรา คนบางคนต้องอยู่กับเสียงปืนแทนเสียงไก่ขันตอนเช้า บางคนต้องเห็นที่ดินที่พ่อแม่ถางเอง ถูกแย่งไปต่อหน้าต่อตา แล้วมึงทำอะไรได้บ้างล่ะ ไม่ต้องออกไปถือปืน ไม่ต้องไปยืนแนวหน้า แค่เปิดตาเปิดใจ และไม่ปล่อยให้ใครกลบความจริงก็พอครับ คุณผู้ชมครับ เพราะความยุติธรรมมันไม่เกิดจากการนั่งรอ แต่มันเกิดจากคนกล้าที่ไม่ยอมให้ใครมาปั่นหัวแม่งไปวันๆ ถ้ามึงคิดจะนิ่ง ก็เตรียมยิ้มให้ลูกหลานที่โตมาพร้อมกับคำว่า นี่ลุงปล่อยให้เขมรแย่งที่ไปเหรอ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณอยากรู้ความจริงต่อจากนี้
ถ้าอยากฟังข่าวที่ไม่มีการกรอง ไม่มีการอวย ไม่มีการเกรงใจใคร ไปเลยครับ ไปติดตามเพจเฟซบุ๊กลุงม๊วฟ เพราะบางทีถ้าผมพูดแรงไปช่องนี้อาจจะโดนปิด แต่ลุงม๊วฟจะยังอยู่ ผมจะพูดแทนพวกคุณเองครับ จำไว้ครับคุณผู้ชม มีความจริงเราก็ต้องพูดออกมา ไม่ใช่เก็บเอาไว้ในใจ ถ้าคุณยังยอมให้ภาพลวงตาขยับเข้าใส่บ้านเรา ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ วันหนึ่งพื้นแผ่นดินของเรามันจะหายไปจริงๆ ครับ และแม่งจะไม่เหลือใครมาปกป้องพวกคุณ ฝากนิดนึงนะ ไอ้พวกส้นตีนที่เอาคลิปผมไปลงในเพจคุณน่ะ คือคุณหรือมึงจะก๊อปไปกูไม่ว่าสักคำ แต่กูขอให้มึงให้เครดิตด้วย ไม่ใช่เอาคลิปกูไปสร้างรายได้ แล้วยังมีหน้าเอาโลโก้ช่องตัวเองมาแปะทับอีก กูเห็นหมดนะ นี่มันน่าเกลียดมากครับ ฝากนะครับ เอาไปได้ จะไปสร้างรายได้อะไรก็แล้วแต่แม่มึง แต่โปรดให้เครดิตกูด้วย สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ผมลงคลิปทุกเช้าเวลา 6 โมงตรง แล้วก็จะมีอีกทีตอน 6 โมงเย็น สำหรับวันนี้สวัสดีนะจ๊ะ